สวัสดีค่ะ วันนี้มีลูกค้านะคะ จากอำเภอปาปากจังหวัด นครพนมนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวนะคะ4แถวจานคู่นั่งขับของเดินตามนะคะ ตัวนี้นำส่งเองนะคะ จะนำส่งเองนะคะนำส่งลูกค้าเองนะคะ แล้วก็มีตัว8แถวด้วยนะคะกำลังชักลอกเพื่อเอาขึ้นรถนะคะ ช่างผู้ชำนาญงานนะจะไปส่งเองนะคะ ตัวนี้นะคะ ที่อำเภอปาปากจังหวัด นครพนมนะคะกำลังชักลอกตัวนี้ขึ้นนะคะ อีกตัวนี้8แถวค่ะ ชักลอกตัว8แถว เพื่อ นำส่งลูกค้านะคะ ตัว8แถวนี้จะมีกงจักร2ตัวนะคะ มีกงจักร2ตัวค่ะ แล้วก็ มีเพลาแยกเพลาให้ด้วยนะคะ แยกเพลาให้ด้วย ตัวนี้คือแยกเพลา ตัวนี้คือเพลาแยกเพลาให้เรียบร้อยนะคะ แยกเพลาให้เรียบร้อย ตัวนี้ก็เท่ากับคนทำงาน2คนนะคะ ตัวนี้นะคะ คนทำงาน2คน ใครสนใจก็ทักมานะคะ เบอร์โทร 0944699224 นะคะ ของมีเต็มโกดังนะคะ สั่งปุ๊บสามารถส่งให้ได้ทันที ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทาง หรือนำส่งเองนะคะ มี2อย่างนะคะ หรือนำส่งเองนะคะ ตัวนี้กำลังชักลอกนะคะ
ได้บ้าน ขึ้
ขึ้นบ่ได้บ่ กำลังเพราะว่ามัน2เครื่องนะคะ กำลังว่าจะเอาขึ้นแบบไหนนะคะ เพราะว่ามัน2เครื่อง มันเดินตามด้วยขนาดว่า8แถวก็คือ ความกว้างก็คือเมตร80แล้วนะคะ มันตัวใหญ่นะคะ เดี๋ยวก็กำลังใช้วิธีว่า เราจะส่งแบบไหน เพราะว่า เขารับทั้งเดินตามแล้วก็นั่งขับนะคะ เอาทั้ง2เครื่องนะคะ2อย่างนะคะ ตัวนี้ เอาชักลอกขึ้นนะคะ เพื่อเอาขึ้นรถ จะเอา8แถวขึ้นก่อนนะคะ แล้ว4แถวมาขึ้นทีหลังนะคะ เอา8แถวขึ้นก่อนนะคะ ถ้าเอาขึ้น6ล้อมันก็6ล้อก็ใหญ่เกินไปค่ะ ก็เลยใช้ตัวนี้นะคะ ใช้รถปิกอัพนะคะ ไปส่งลูกค้า นะคะ ชักลอกเพื่อนำขึ้นรถนะคะ นำขึ้นรถ ขอบคุณลูกค้ามากนะคะ ที่ไว้วางใจสินค้าร้านของเรานะคะ สั่งมานะคะนำส่งห่างจากเลิงนกทาแค่150 กิโลไปกลับก็300 กิโลนะคะ ห่างกันก็ไปส่งให้นะคะ ขอบคุณลูกค้ามากค่ะ เดี๋ยวกำลังรถกำลังถอยมานะคะ ตัวนี้เอาขึ้นทีหลังนะคะมันขึ้นไม่ได้นะคะ เพราะว่า8แถวมันกว้างนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากค่ะสนใจก็ใครสนใจก็ทักมานะคะ เบอร์โทร 0944699224 นะคะ 0944699224 นะคะ สั่งปุ๊บสามารถส่งให้ได้ทันที ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางง่ายๆนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ